สวัสดีค่ะช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ วันนี้พาชม ต้นพืชไม้งามในยามค่ำคืนนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่ทำไว้ประดับตามโต๊ะนะคะ เอาไว้รับแขก โต๊ะทำงานโต๊ะอาหาร สามารถย้ายสับเปลี่ยนกันได้นะคะ ชำปากน้ำไว้โชว์ราก มีพืชหลายชนิดรวมอยู่ด้วยกัน อันนี้มอนสเตอร่า มุมนี้จะเป็นพืชแขวนโดยเฉพาะนะคะ มีต้นเดฟ อันนี้ภูราชินีสีทอง อันนี้เข้าใจว่าเป็นมือกวนอิมนะคะ บางอย่างก็จำชื่อไม่ได้ ต้นนี้เป็นกล้วยไม้นะคะ กำลังจะออกรากแล้ว ปลูกใส่ขวด ทำแขวนประดับบ้านโดยเฉพาะนะคะ ปลูกไว้เยอะบางอย่างก็รู้จักชื่อบางอย่างก็ไม่รู้จักชื่ออย่างอันนี้ ก้ามปูหลุดค่ะ สวยนะคะ อากาศเย็นๆออกมาเดินชมต้นไม้เนี่ย เศรษฐีเรือนนอก อันนี้ก็ภูราชินีสีทองเหมือนกันนะคะ อโกนิมาเขียวนะคะ สาวน้อยปะแป้ง อันนี้กวักมรกตดำ แขวนไว้ข้างบนก็จะเป็นเคราฤาษี ข้างล่างก็มีหลายอย่างอยู่นะคะ แขวนไว้ อยู่รวมๆกันในชั้น เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยอันนี้เป็นพืชแขวนที่เป็นพืชสวนครัวใบบัวบกต้นมะเขือ อันนี้ กุ้ยช่ายนะคะ หรือผักแป้นั่นเองนะคะกำลังสวยเลยนะคะกำลังแตกกอ เอาไปกินได้นะคะเนี่ย ต้นมะเขือก็กำลังงาม กำลังจะโต อากาศเย็นๆก็ลงมาเดินเล่นค่ะ ดูต้นไม้ไปเรื่อยๆ อันนี้เงินเต็มบ้านนะคะ ปลูกใส่กะลามะพร้าวกระโปะมะพร้าวนะ สวยเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง ดูไปเรื่อยๆค่ะ กลางคืน แสงอาจจะไม่พอนะคะ อย่างน้อยก็เห็นบรรยากาศต้นไม้รอบๆ อันนี้ลิ้นมังกรแคะนะคะ พลูด่าง อันนี้บัวจิ๋ว เพิ่งจะเพาะเมล็ดเพิ่งจะออก อันนี้ก็พลูด่างเหมือนกัน ตรงนี้ก็แขวนเป็นพืชแขวนนะคะ พืชสวนครัวนะคะ อยู่รวมๆกันเป็นได้ทั้งไม้ประดับแล้วก็พืชกินได้ ดูไปเรื่อยๆค่ะสะระแหน่นะ มองเห็นชัดไหมคะ อันนี้ นี่สะระแหน่ หอมบัว ดูไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะพาชมมุมนี้ มอนสเตอร่า มอนสเตอร่าเนี่ยรอให้ใบแฉกอยู่นะคะ ปลูกมาได้3เดือนเข้าเดือนที่4 อันนี้ต้นกระเป๋าเงินนะคะ เคยทำคลิปเอาไว้ ตอนนี้ออกดอกแล้ว ตอนนั้นขยายพันธุ์ นี่ว่านสีทิศแตกยอดพรึบเลยนะคะ ยอดเยอะมาก อันนี้ไม่รู้จักชื่อต้นอะไรใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ มรกตเขียว กำลังแตกหน่อละชำไว้ มุมนี้เป็นพืชใบใหญ่นะคะ มีหลายอย่างอยู่ด้วยกัน ดูกลางวันจะสวยมากเลย นี่พลูด่าง เงินไหลมา สวยนะคะ แถวนี้จะเป็นพืชที่ปลูกโชว์รากนะคะ เห็นไหม รากออกแล้ว ปลูกใส่ในแก้วน้ำใสๆ เอาไว้รับแขกนะคะ ตั้งโต๊ะ เนี่ย รากสวยเลยนะคะ โชว์ราก เนี่ย เอาไว้รับแขก ไว้ประดับโต๊ะที่ทำงาน อันนี้เป็นพืชปักชำในน้ำนะคะ รอไปลงกระถาง หลายอย่างเลยอยู่ในนี้ สวยๆงามๆนะคะ เต็มไปหมดเลย ปลูกไว้ประดับบ้าน พอได้ดูได้เดินเล่นเดินชม ใครรักใครชอบก็ ฝาก ช่องแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ ติดตาม เอาภาพงามๆมาให้ชมนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เป็นพืชแขวนเต็มไปหมดเลย
โอ้ยฮ้อน
สวยๆงามทั้งนั้น
ต้องมาเป่า
มีหลายท่านทักมาอยากดูภาพต้นไม้ที่แม่ใหญ่แอ๊กปลูกมานะคะ ก็ปลูกมาได้ระยะหนึ่งมันก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ สวยงามหลายต้นบางต้นก็เสียไปอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้